โลนึงมีกี่ขีด
สองขีด
คนขับมาคนเดียวนี่
ก็กออุลตร้าแมนค่ะ
เพราะว่าพี่เก่ง
เพราะป้าสั่งแก๊ป
ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม
กูไปกูมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
รายการนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อวัดสติสตางค์ของทีมงาน ว่ามีความรอบคอบและความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน โดยคำถามที่นำมาถามนั้น จะเป็นคำถามแนวเชาว์ปัญญา เราจะมาดูกันว่าทีมงานคนไหนจะมีสติสตางค์มากกว่ากัน
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อป Marketing ค่ะ รักพี่หมีนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจุนจุนนะคะ จูนเดียวไม่ได้นะ ต้องสองจูนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมิลี่นะคะ อยู่ วี เจ Management ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบียร์นะคะ ตำแหน่ง วี เจ Management ไม่ได้ห้าวตั้งแต่เกิดค่ะ แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
สวัสดีครับ ผมเต้ย ชอบช่วยยายต้มแก๊กฮวยครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ห้องขี้
ใช่ครับผมยังไม่ใช่นะฮะ
ห้อง ห้องตด
เหม็นได้ทั้งคู่ค่ะ
เพราะ
ขี้เหมือนกันค่ะ
คำตอบยังไม่ใช่นะฮะ
ไม่ได้ล้างส้วมค่ะ
ห้องน้ำชาย <laughs> ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำ
อ๋อวูเหม็น นึกออกเลย
เพราะ
เหม็นอ๋อเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าอยากเป็นที่หนึ่งในใจช่างกล้องคนนี้ค่ะ
โต๊ะตะกล้อง
เออ
หนึ่งเพราะว่าวิ่งแซงคนที่สอง
ผิดอยู่นะครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผิดครับผม
ที่สองสิคะ
เพราะอะไรครับ
ก็วิ่งแซงที่สองไม่ได้วิ่งแซงที่หนึ่ง
เอ๊ะถูกต้องครับผม
เกาะอะไรวะ เกาะภูเก็ตเหรอ เกาะพะงัน เกาะล้าน
ไม่ใช่ครับผม
เกาะหลีเป๊ะ
ก็กออุลตร้าแมนค่ะ
เกาะอกแล้วดูนม
เกาะกลางถนนค่ะ
เพราะ
ก็มันมีเสาไฟฟ้าค่ะ
เอ๊ะ
บันไดสีน้ำตาล สีแดง สีเขียว
มันไม่มีบันไดครับ
ขึ้นบ้านไงอะ
สีอะไรอะไม่มีสี เพราะว่าบ้านชั้นเดียวไง ไม่มีบันได
บ้านชั้นเดียว
อ๋อ
แกงจืดยายสปีด แกงจืดป้าส่งเร็วเพราะป้าสั่งแก๊ป
แกงจืดหมูสับ เพราะว่ามันสับเร็ว
แต่คำตอบ
แกงจืดมาละ
ทำไมอ่ะ
ก็แกงจืดมาละ
เออก็เป็นคำตอบที่ถูกนะครับผม
หูยากอะคำถามอ่ะยำอะไรอะ
แยมสตรอเบอรี่
ยังไม่ใช่ครับผม
แยมสับปะรด
ยังไม่ใช่ครับ
แยมองุ่น
ไม่ใช่ครับผม
แยมอะไรอะ
กูไปเลยได้ไหมกูแพ้แล้ว
อย่า
ยอมแพ้
แยมโล
เพราะ
โลหนึ่งไง
โลนึงมีกี่ขีด
สองขีด <laughs> สิบขีด
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกนะครับผม
นกอะไร นกแก้ว
ไม่ใช่นะครับ
นกจุกรู
หมดเวลาครับผม
นกปัดเป๋
นก นกเขา
ยังไม่ใช่ครับ
นกเอี้ยง
ยังไม่ใช่ครับ
ทำไมอะครับปัดปัดเป๋ไม่ใช้หวีไม่ได้
นกแสก
นกบวกนก
ยังไม่ใช่
<laughs> นกแสก
ยังอ่าถูกต้องนะครับผมแหมถือว่า
โอ้ยกูได้
ช่วยตัวเองค่ะ
เอ้าผมไม่ช่วยใครอะไรเลยเหรอ
ไม่ช่วยค่ะชอบช่วยตัวเอง
<laughs> คำตอบคุณนี่ดูจะ ยี่สิบบวกมากเลยครับ
ไม่ช่วยครับผมว่ายน้ำไม่เป็น
อ้าว ทำไมอ่ะ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวตาย
ไม่อยากเลือกอะ ได้ไหม
ช่วยตัวเองก่อนอย่างแรกอะกลัวตายเหมือนกัน
ยังไม่ใช่แล้วผมผิดนะฮะคำตอบก็คือช่วยใครก็ได้ขอให้รีบช่วยก่อน
หมูหมากาไก่
หมา แมว นก ยีราฟ ตุ่น
ใช่ครับผม
แกะ
เพราะ
ห้ามแกะอ่าน
อ๋อห้ามแพ้อ่าน
ห้ามแกะ
ห้ามแพ้อ่าน
กูไปแล้วกูไปกูมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มีรถคันหนึ่งวิ่งฝ่าไฟแดงคนขับนั่งอยู่เฉยๆคันหลังครับเพราะคันหลังก็เก่า
ต่อครับ
ใครอะใครใครจะอยู่ข้างหลัง คนขับมาคนเดียวนี่
ผู้โดยสาร
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ
แม่พ่อลูกปู่ย่าตายาย
คนขับนั่งหน้าตาเฉย ใครอยู่หลังคนขับก็ตาเฉยไง
เป็นคำตอบที่ถูกครับผม
เพราะว่าพี่เก่ง พี่รอมาตอบข้อนี้แหละให้ถูก
รู้สึกยังไงได้อะไรไปบ้าง
ก็รู้สึกว่าคลายเครียดดีค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม
ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง พร้อมที่จะนำคำถามไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน <laughs> เพื่อที่แบบผมจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ
ก็ดื่มนมเยอะๆค่ะจะได้ฉลาด
ฝากกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe นะครับ
กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย